ขัดสียังไงไม่ให้มีรอยขนแมว รอยโฮโลแกรม รอยริ้วแสง สวัสดีครับผมมาเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคย ผมเชื่อเหลือเกินนะครับผมว่าพี่น้องนะครับที่ขัดสีอยู่นะครับ โดยเฉพาะสีดำนะครับ จะทิ้งรอยใบขัด รอยขนแมว รอยโฮโลแกรม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมมีเทคนิคแนวทางในคลิปนี้นะครับ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมไปดูชิ้นงานก่อนที่จะมาได้ผลงานแบบนี้กันก่อนนะครับ ชิ้นงานก่อนที่จะขัดสีทำไมต้องขัดสีนะครับ ในเมื่อพ่นสีเสร็จแล้วทำไมต้องขัดสีด้วย การขัดสีมีหลายปัจจัยนะครับ1นะครับต้องการผิวที่เรียบขึ้น2นะครับต้องการขัดพวกเศษฝุ่นเศษขยะที่ตกบนชิ้นงานผิวงานเพื่อให้เรียบเนียนขึ้น เราก็จำเป็นต้องมีการขัดสีนะครับ ทีนี้รอยขนแมวก็มาจากการขัดเคลือบสีนี่แหละนะครับคุณผู้ชม รอยขนแมวรอยโฮโลแกรมมาจากไหน ต้นเหตุที่มีรอยโฮโลแกรมก็มาจากบรรดาอุปกรณ์เครื่องขัดใบขัดยาขัดของพวกเรานี่แหละครับคุณผู้ชม เบื้องต้นนะครับผมจะให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ขัดสีทั่วไปนะครับ ผมว่าตัวไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ ขนแกะขาวนะครับ เป็นใบขัดหยาบ นะครับ มีหน้าที่สำหรับขัดปรับผิว ขัดลบรอยกระดาษทรายนะครับ แต่เบื้องต้นเรามาดูนะครับผมว่าใบขัดขนแกะ8นิ้ว รูปร่างหน้าตาที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันให้ผลงานแบบไหนบ้างในการขัด1 step 1การทายาขัดในรอบแรก โดยการใช้เครื่องขัดโรตารี่พร้อมกับใบขนแกะ8นิ้วที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ทายาขัด ขัดลงไปจุดประสงค์ในการขัดเพื่อจะให้เม็ดแลกเกอร์เรียบตึงขึ้น มาดูผลลัพธ์ที่ได้ในการขัดขนแกะขาวกันครับ ผิวที่ได้ไม่ค่อยเปลี่ยนไปนะครับ ผิวที่ได้ไม่ค่อยเปลี่ยนไป สังเกตจากหลอดไฟเบื้องต้นจนขัดจบ หลอดไฟก็ยังเป็นหลอดไฟหลอดเดิมนะครับ ผิวแสงหลอดไฟที่กระทบผิวไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราได้มาคืออะไร เดี๋ยวผมจะใช้ไฟส่องรอยส่องให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน สีส้มคือไฟส่องรอยนะครับ นี่ครับ รอยขนแมวก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเงาสะอาดเกลี้ยงเลย หลังจากที่ลงใบขนแกะขาวไป รอยขนแมวเต็มเลยนะครับ ทั้งที่เม็ดแลกเกอร์ก็ไม่เปลี่ยนไป นี่เป็นสาเหตุหลักๆนะครับผมว่าทำไมถึงเกิดรอยขนแมวนะครับ รอยขนแมวมาจากใบขัด ขนแกะ8นิ้วนะครับเพราะว่าใบขัดขนแกะ8นิ้วเนี่ย มีความหยาบเทียบเท่ากับกระดาษทรายเบอร์ 1,200 1,500 เลยทีเดียวทีนี้นะครับลองมาเปลี่ยนอุปกรณ์กันบ้างนะครับเปลี่ยนเครื่องขัดโรตารี่หน้า5นิ้วแล้วก็ใช้ใบขัดผ้ายีนซึ่งทางเทคนิคเรียกว่าใบขัดเดนิมนั่นเองนะครับใบขัดเดนิมใบขัดผ้ายีนนี้มีหน้าที่ขัด ปรับผิวส้มโดยเฉพาะนะครับโดยไม่ต้องลงกระดาษทรายก่อนพูดง่ายๆคือลดขั้นตอนการลงกระดาษทรายนั่นเองนะครับ มาดูผลลัพธ์หลังจากขัดใบเดนิมไปเพียงเที่ยวเดียวนะครับคุณผู้ชม ขออนุญาตเช็ดฝุ่นที่เกิดจากการขัดก่อนนะครับ เบื้องต้นเลยสิ่งที่ได้มาคือ ผิวแลกเกอร์ที่เรียบขึ้นสังเกตจากหลอดไฟนะครับบริเวณที่เราขัดเนี่ย หลอดไฟจะดูตรง ดูตึงขึ้นถ้าเทียบกับบริเวณอื่นที่ไม่ได้ขัด หลอดไฟก็ยังจะดูเป็นเม็ดๆตามผิวส้มแลกเกอร์อยู่เห็นไหมครับ ลองเลื่อนไปดูตรงที่เราขัดด้วยใบเดนิมเพียงเที่ยวแรกดู เห็นไหมครับหลอดไฟก็จะดูคมขึ้นตึงขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการขัดหยาบอยู่ทีนี้เรามาส่องรอยกันดูด้วยไฟส่องรอยสีส้ม เห็นไหมครับก็จะยังมีผิวรอย ขนแมวอยู่บางๆแต่น้อยกว่าขนแกะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นใบเดนิมเนี่ย1ปรับผิวได้ไว2ทิ้งโฮโลแกรมหรือรอยขนแมวเนี่ยน้อยกว่าขนแกะขาว เพราะฉะนั้นนะครับใบขัดเดนิมกับใบขัดขนแกะ ทำหน้าที่ ตอบโจทย์เหมือนกันแต่ว่า ทำงานสะดวกกว่า ใบเดนิมขัดลงไวกว่าแต่จะให้ผลงานที่สวยกว่านะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ในการเลือกใช้งานผมจึงเลือกใบขัดเดนิมนะครับ1ไม่ต้องลงกระดาษทราย นะครับ2ขัดลบผิวส้มได้เลยแล้วก็ ยังทิ้งรอยขนแมวน้อยด้วยนะครับเวลาเราจะเก็บงานขั้นตอนต่อไปเนี่ยง่ายมากนะครับ หลังจากขัดปรับผิวส้มด้วยใบเดนิมทั้งชิ้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ขัดแค่ใบเดียวจะได้ผลลัพธ์ดีมากน้อยแค่ไหนดูจากเส้นหลอดไฟตรงนี้นะครับเส้นหลอดไฟเนี่ยดูตึงใส ไม่เหมือน ตอนแรกนะครับผมที่เส้นหลอดไฟจะมองเห็นเป็นหยิกๆเป็นผิวส้มนะครับตอนนี้เราใช้ใบเดนิมทำหน้าที่ลบผิวส้มไปแล้ว สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ส่องรอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าหลังจากที่ขัดปรับผิวเสร็จแล้ว รอยโฮโลแกรมล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับในการขัดหยาบใบเดนิมใบแรกกับยาขัดหยาบมาดูกันครับ นี่ครับก็จะทิ้งรอยขนแมวอยู่บางๆนะครับเน้นนะครับว่าบางๆถ้าขนแกะ มีเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่ใบเดนิม ก็จะทิ้งขนแกะประมาณนี้แต่สิ่งที่เราได้คือเส้นหลอดไฟเนี่ยคมมากนะครับผิวล้นดีมากๆเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับผมจะมาใช้ใบขนแกะ ลองขัดเปรียบเทียบกันดูอีกครั้งหนึ่งในบริเวณนี้นะครับที่จริงขัดเพียงเท่านี้นะครับไปต่อได้แล้วแต่ว่าผมอยากเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ดูนะครับผมว่าใบขนแกะขาว8นิ้ว นะครับมาขัดบนผิวงานแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผิวเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ ผิวยังเท่าเดิม ลองใช้ใบขนแกะ ขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบริเวณนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จำลองเหตุการณ์นะครับผมทายาขัด แล้วก็ขัดสีด้วยใบขนแกะขาว8นิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับใบขนแกะขาวก็มีหน้าที่สำหรับปรับผิวลบรอยลึกลบรอยกระดาษทรายนะครับ แต่ว่าก็จะทิ้งรอยใบปั่นของตัวเองไว้บนชิ้นงาน ทำให้นะครับเวลาหลังจากขัดเสร็จก็จะมีรอยขุ่นมัว ที่ทิ้งไว้จากรอยขนแกะขาวนั่นเองนะครับ เส้นหลอดไฟไม่เปลี่ยนไปนะครับ เส้นหลอดไฟไม่เปลี่ยนไปแถม ความเงาก็หม่นลงด้วยนะครับทีแรกเนี่ยยังดูเงาเข้มกว่านี้อยู่พอขัด ด้วยใบขัด ขนแกะขาวเข้าไปนะครับ หม่นลง มาส่องไฟดูเส้น แถมทิ้งเส้นเยอะกว่าเดิมอีกนะครับด้วยใบขัดขนแกะขาว นี่นะครับ สาเหตุหลักๆขนแกะนะครับ ขนแมวมาจากไหนนะครับก็คือมาจากใบขัดของเรานี่เองนะครับมาจากใบขนแกะขาวนี่เองแม้กระทั่ง ใบผ้ายีนก็ทิ้งรอยนะครับแต่ว่าทิ้งน้อยกว่าขนแกะขาวใบผ้ายีนขัดลงไวกว่าและก็ยังทิ้งรอยขนแมวน้อยกว่าขนแกะขาวเพราะฉะนั้นนะครับในการทำงานผมก็จะเลือกใบขัดเดนิมหรือใบขัดผ้ายีนเป็นใบขัดหยาบนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นรอยขนแมวพวกนี้ล่ะ เราจะจัดการยังไงเราต้องใช้ฟองน้ำครับ เราต้องใช้ฟองน้ำ ยังใช้เครื่องขัดโรตารี่เหมือนเดิมนะครับยังใช้เครื่องขัดโรตารี่เหมือนเดิม ในที่นี้เราไม่มีเครื่องขัด2ตัวที่เป็นระบบ DA เราก็ใช้เครื่องโรตารี่เครื่องเดิมนะครับแต่ว่ายาขัดเราต้องเปลี่ยนเป็นยาขัดเบอร์2นะครับเพื่อจะเอามาลบ ริ้วรอยขนแมวรอยโฮโลแกรมเพราะว่ายาขัดตัวที่2เนี่ยด้วยผงขัดของเขาก็จะละเอียดขึ้นแล้วบวกกับความนุ่มของฟองน้ำนะครับ การขัดลบรอยริ้วรอยการขัดชักเงานะครับการขัดด้วยใบฟองน้ำนะครับ เพื่อให้ได้ความเงาโดยสมบูรณ์นะครับเราจะขัดรอบต่ำเท่านั้นนะครับเครื่องขัดของท่าน มีรอบต่ำสุดก็คือเบอร์1ให้เราปรับแค่เบอร์1เท่านั้น เทคนิคการขัดนะครับผมวางแผ่นขัดให้เต็มใบบนชิ้นงานในหน้าที่วางเต็มได้นะครับแล้วก็เดินเครื่องช้าๆอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องกดน้ำหนักแรงนะครับเพียงแค่ประคองเครื่องนะครับ เดินซ้ายขวาประคองไปมาเรื่อยๆโดยความเร็วคงที่ อย่างสม่ำเสมอ ขัดจนกว่ายาขัดจะหมดไปแต่ยาขัดบางตัวก็จะทิ้งเมือกขัดยังไงก็ไม่แห้งนะครับ ก็ให้เราขัดไปประมาณสัก 3-4 เที่ยวก็พอนะครับ แต่หัวใจหลักๆเลยเพื่อไม่ให้เกิดขนแมว1รอบช้านะครับ1รอบช้า2วางแผ่นขัดเต็มหน้าใบนะครับผมจะพูดช้าๆเน้นย้ำนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ1ขัดรอบช้านะครับ2วางแผ่นขัด ให้เต็มใบอย่าเอียงอย่าตะแคงนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ในการขัดฟองน้ำแค่เที่ยวแรกกันนะครับผมการขัดใบฟองน้ำ1จะลบรอยขนแมวลบรอยโฮโลแกรม2นะครับจะให้ความเงาที่เข้มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ เบื้องต้นส่องรอยกันดูก่อนนะครับผม นี่ครับเราจะเห็นดวงไฟที่ชัดเจนนะครับ รอยโฮโลแกรมรอยขนแมว อาจจะมีบ้างเราขัดซ้ำเอาอีกก็ได้นะครับ อาจจะมีบ้างถ้าลงน้ำหนักดีๆเดินเครื่องดีๆก็หายในเที่ยวแรกเลยนะครับ ในนี้ก็ถือว่ามีประมาณสัก 5% นะครับอาจจะเจอห่างๆเป็นริ้วๆบ้าง เราก็สามารถที่จะขัดแก้ไขได้ นี่ครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะขัดแค่2ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ โดยเทคนิคงานขัดสีนะครับมีหลากหลายวิธีของผมนะครับเป็นแค่ ส่วนเล็กๆน้อยๆในงานขัดสีเพียงเท่านั้นที่ให้พี่น้องคุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางนะครับ งานขัดสียังมีใบขัดและยาขัด เทคนิคอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมอยากจะแชร์เทคนิคที่มันเข้าใจง่ายทำงานง่ายใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเพื่อให้พี่น้องที่ยังไม่มีอุปกรณ์ครบถ้วนได้ทำงานตามคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ เพียง2ขั้นตอนนะครับผม1ใบขัดเดนิม2นะครับใบขัดฟองน้ำ พร้อมกับยาขัดเบอร์2นะครับยาขัดยังมีอีกหลายเบอร์ เพียง2ขั้นตอนนี้ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเพิ่ม step การขัดเป็น3หรือเพิ่มการลงแว็กเข้าไปชิ้นงานของเรานะครับก็จะคมเข้มลึกกว่านี้นะครับแต่ว่าจุดประสงค์คลิปของคลิปนี้คือ ขัดยังไงไม่ให้มีรอยขนแมวบนชิ้นงานเพียงเท่านี้นะครับ ความเงาตรงนี้ยังไปได้อีกนะครับ ความเงาตรงนี้ยังไปได้อีก แต่ว่าโจทย์ของผมในคลิปนี้คือขัดยังไงไม่ให้มีรอยขนแมว ไม่ให้มีรอยโฮโลแกรม นะครับ เพียง 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ รอยขนแมวหลักๆที่เอาไม่ออกนะครับ มาจากใบขัดขนแกะขาว นะครับ ในงานสายอู่เรารู้ดีเราขัดขนแกะขาวเสร็จ เราไปฟองน้ำสีดำเลย ซึ่งนั่นมันข้ามขั้นตอนเยอะไปนะครับผมจากหยาบไปหานุ่มเลยนะครับ ใบขัดใบที่2เนี่ยเป็นใบขัดขนาดกลางความนุ่มระดับกลางนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆนะครับผมที่ผมเอาประสบการณ์ในงานซ่อมสีงานขัดเคลือบสีมาแชร์ให้พี่น้องได้รับชมกันเพื่อจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในคลิปถ้าพี่น้องสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ พี่น้องลองไปเลือกหากดสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปในงานซ่อมสีรถยนต์งานขัดเคลือบสีรถยนต์ กดติดตามช่างหนุ่มไว้ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่ม สวัสดีครับ